อิมมานูเอลเนี่ย เป็นหมายสำคัญแห่งการพิพากษาด้วยไม่ใช่แค่ภาพของการที่พระเจ้ามาอยู่กับเราแบบอบอุ่นแบบความรัก แต่จริงๆแล้วเนื่องจากจะต้องมีการช่วยรอดนั่นหมายถึงว่าจะมีการพิพากษาเกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกอิมมานูเอลถ้าเรา ดูตั้งแต่แรกไม่ว่าจะเป็นปฐมกาลบทที่สามอิสยาห์โอเคแม้กระทั่งในมัทธิวเนี่ยจะมีกลิ่นอายของสงครามเสมอซึ่งถ้าพี่น้องจะดูจนจบทุกตอนโอเคในซีรีส์เนี่ยพี่น้องจะเห็น pattern ที่ว่าคือ pattern ของ สงครามทุกครั้งที่มีคำว่าอิมมานูเอล ถ้าวันนี้พี่น้องจะดูจนจบพี่น้องจะเข้าใจแต่ถ้าพี่น้องดูได้จนถึงแค่เนี้ยให้พี่น้องไปดูเนื้อหาต่อไปในช่องของ YouTube เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อหรือดูในเมนแรกหรือว่ามาที่หน้าเฟซของผม วันนี้เราจะศึกษากันในอิสยาห์บทที่แปดข้อสามข้อสี่ข้อแปดและข้อสิบห้าเอาล่ะสวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อโอเคปีที่สี่ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันหัวข้อก็คือครอบครองแบบกษัตริย์ด้วยคริสต์มาสด้วยความเข้าใจเรื่องนี้ให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลย พี่น้องที่รักครับให้เราดูลงไปข้างล่างก่อนโอเค หลังจากบทที่เจ็ดเนี่ยมาโผล่บทที่แปดเนาะใครก็รู้นะหลังจากบทที่เจ็ดคือบทที่แปด ในที่สุดแล้วพอเมื่ออิสยาห์ได้เผยพระวจนะไปแล้วจำได้มาที่บอกว่าเออหญิงคนหนึ่งจะตั้งครรภ์แล้วจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอลนะหลังจากนั้นในบทที่แปดข้อสามนะอิสยาห์เนี่ยก็ได้เข้าหาภรรยาแล้วก็มีลูกครับ แล้วพระเจ้าเนี่ยให้เขาตั้งชื่อลูกคนนี้ว่ามาเฮอร์ชาลานฮัชบัช โอเคซึ่งแปลว่าของที่ถูกลิบ ไปไว้เหยื่อรีบเร่งพูดง่ายๆคือจะมีการลิบของโอเคจะมีเรื่องของความเร็วเกิดขึ้นถูกต้องครับ ข้อสี่อธิบายก่อนเด็กหมายถึงเด็กคนนี้เด็กคนนี้อิมมานูเอลเนี่ยจะเรียกพ่อแม่ได้ซึ่งหมายถึง หนึ่งถึงสาม ขวบโอเค นั่นแหละครับซึ่งจริงๆถ้าดูบทที่เจ็ดก็คือเนี่ยก่อนที่เด็กจะรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกก็คือช่วงที่ยังไร้เดียงสาอยู่ก็คือเด็กคนเดียวกันเนี่ย อิมมานูเอลมีอีกชื่อหนึ่งว่ามาเฮอร์ชาลานฮัชบัตดูนะครับก่อนเด็กเรียกพ่อแม่ได้ทรัพย์สมบัติ ของดามัสกัสก็คือนั่นแหละกษัตริย์เรซีนที่กล่าวไว้แล้วก็ซามาเรียกษัตริย์เปคานจะถูกจะถูกอัสซีเรียขนไปฉะนั้นพี่น้องเห็นยังคำว่าอิมมานูเอลนั้นโอเคอันแรก มันเป็นมีอีกชื่อหนึ่งก็คือมาเฮอร์ชาลาฮัชบัตซึ่งของที่ถูกลิบไปไว้เหยื่อริบเร่งพูดง่ายๆคือ สิ่งที่กล่าวไว้ในบทที่เจ็ดเนี่ยจะเกิดขึ้นก็คือว่าสองอาณาจักรที่จะกำลังเข้ามาโจมตียูดาห์ซึ่งยูดาห์กลัวมากอาหัสกลัวมากเนี่ยในที่สุดแล้วจะถูกโอเคอัสซีเรีย โจมตีและอัสซีเรียจะขนไปครับจริงๆเรื่องของเรื่องมันควรหยุดแค่นี้ในอิมมานูเอลนั้นก็คือพระเจ้าเนี่ย โอเคนอกจากอยู่กับเราปลอบโยนช่วยเหลือเราเนี่ยก็คือจัดการกับศัตรูจริงๆมันควรจะจบแค่นี้จริงๆโอเคอันแรกดูต่อไป ดูต่อไปให้ให้พี่น้องมาดูข้อแปดโอเค จริงๆแล้วข้อหกข้อเจ็ดเนี่ยพูดถึง แม่น้ำที่ไหลมาพี่น้องจำเป็นต้องรู้ว่าในพระคัมภีร์เนี่ยเมื่อพูดถึงน้ำท่วมนะ มันเป็นสัญลักษณ์ของการพิพากษาใช่ครับอย่างเช่นน้ำท่วมครั้งแรกเห็นปะก็คือสมัยโนอาห์ซึ่งก็คือเป็นการพิพากษาซึ่งพี่น้องเห็นป่าวว่ามันจะมีสองกลุ่มเสมอโนอาห์กับครอบครัวก็คือโนอาห์ภรรยาแล้วก็ลูกและลูกสะใภ้ทั้งหมดแปดคน เข้าไปโอเคไม่ถูกพิพากษาน้ำไม่ถูกน้ำเพราะว่าอะไรเพราะว่าอยู่ในเรือ โอเคเรือนั้นรับการพิพากษาถูกต้องครับส่วนคนที่เหลือก็คือรับการพิพากษาตัวเองพี่น้องเห็นยังเรือนี้เล็งถึงพระเยซูคริสต์ พี่น้องเห็นยังเมื่อมีการพิพากษาเนี่ยมันจะมีเมื่อมีการช่วยรอดมันจะมีสองภาพก็คือกลุ่มหนึ่งประชากรของพระเจ้า ก็ได้รับการช่วยรอดกลุ่มที่สองก็คือคนที่ไม่ใช่ประชากรก็คือ รับบาปของตัวเองรับผลของตัวเองพี่น้องเห็นยังมันเป็นภาพคู่กันตลอด จำไว้เลยว่าการช่วยให้รอดกับการ กับการพิพากษามันมาเป็นคู่กันถ้าคุณเป็นประชากรของพระเจ้าที่เชื่อ คุณรับการช่วยเหลือการช่วยรอดถ้าคุณอ่าไม่ใช่คุณเป็นศัตรูคือคุณถูกพิพากษาคุณอ่าถูกจัดการกับความบาปพี่น้องเห็นแบบว่าแม้กระทั่งภาพของตอนที่อิสราเอลเนี่ยเดินผ่านทะเลแดงในตอนนั้นอิสราเอล ผ่านน้ำก็คือไม่โดนน้ำเพราะน้ำเป็นสัญลักษณ์ของการพิพากษาแต่เมื่ออียิปต์ฟาโรห์ตามมา น้ำท่วมพี่น้องเห็นยังพี่น้องไปดูเรื่อยๆรวมทั้งในพระคัมภีร์แม้กระทั่งน้ำท่วมนีนาเวอะไรน่ะน้ำท่วมเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของการพิพากษาถูกต้องครับและตอนนี้เขาพูดถึงการพิพากษาที่อ่ามาแล้วก็จัดการแล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ย พระเจ้าบอกว่าเนื่องจากอ่า ยูดาห์เนี่ยโอเค ไม่ ไม่พอใจกับน้ำที่ไหลเอ่อของชิโลซึ่งจริงๆคือคือน้ำของพระเจ้าเนี่ยแต่ว่าไปพอใจกับน้ำของเลซีนและสมาเรียพูดง่ายๆคือเมื่อถูกเลซีนกับสมาเรียเนี่ยโจมตีซึ่งตอนนั้นเขากลัวแทนที่จะพึ่งพระเจ้าซึ่งพระเจ้าบอกแล้วว่ามันจะไม่เกิดขึ้นเขาจะไม่โจมตียูดาห์ มันกลับไปสวามิภักดิ์ กับเลซีนและเปคาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการไม่เชื่อบทที่เจ็ดพระเจ้าบอกแล้วว่าถ้าเจ้าไม่เชื่อจะสถาปนาไว้ไม่ได้จำได้ป่ะแล้วพระเจ้าบอกว่าให้ขอหมายสำคัญแล้วมันก็พูดเหมือนคนเคร่งศาสนาว่ามันจะไม่ขอไม่ทดลองพระเจ้า แต่ในที่สุดจากสิ่งที่อิสยาห์อธิบายเรารู้เลยว่าการที่มันไม่ขอเพราะมันไม่เชื่อมันทำให้พระเจ้าอ่อนใจและในที่สุด สิ่งนี้ก็เกิดขึ้นแทนที่การพิพากษานั้นจะกระแทกโดนเฉพาะ ศัตรูของประชากรคือเลซีนกับเปคาก็คืออาณาจักรดามัสกัสกับสมาเรีย ยูดาห์ถูกด้วยด้วยข้อแปดบอกว่าและจะกวาดน้ำท่วมกวาดต่อเข้าไปยูดาห์เห็นป่ะไม่ได้หยุดไม่ได้หยุดเฉพาะที่ดามัสกัสหรือสมาเรียแต่ต้องกวาดเข้าไปในยูดาห์แล้วมันจะท่วมท้นและไหลผ่านไปจนถึงคอพูดง่ายๆคือน้ำท่วมพิพากษาครับถูกพิพากษาแล้วบอกว่าและปีกที่แผ่ออกของมันจะปกคลุมความกว้างของแผ่นดินของท่านนะท่านอิมมานูเอลเห็นไหม อิมมานูเอลคือใครเด็กคนนี้เด็กคนนี้แผ่นดินของเขาคือยูดาห์ พูดง่ายๆคือในตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ในที่สุดแล้วยูดาห์เนี่ย โอเคซึ่งไม่ควรจะถูกพิพากษา ก็ถูกเพราะอะไรเพราะไม่เชื่อ ไม่เชื่อสิ่งที่พระเจ้าพูดจริงๆแล้วการพิพากษาโดยอัสซีเรียควรจะเกิดขึ้นกับศัตรูของประชากรของพระเจ้าก็คือดามัสกัสกับสมาเรียและจบแต่เนื่องจากเขาไม่เชื่อเขาไม่ได้ถูกสถาปนาเนื่องจากเขาไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แผ่นดินของยูดาห์จึงถูกพิพากษาไปด้วยฉะนั้นพี่น้องเห็นยังคำว่าอิมมานูเอลนั้นมันไม่ใช่แบบน่ารักอบอุ่นเท่านั้นแต่มันมีภาพด้วยศัตรูถูกพิพากษารวมทั้งถ้าไม่เชื่อก็จะถูกพิพากษาด้วย พี่น้องต้องไม่ลืมว่า สำหรับพระเจ้าองค์นี้ความเชื่อเป็นเรื่องใหญ่โอเคถ้าไม่มีความเชื่อไม่มีทางที่พระเจ้าจะพอพระทัยและนี่เป็นสาเหตุที่เกิดขึ้นกับยูดาห์เกิดขึ้นกับอาหัสไม่ควรถูกพิพากษาแต่เนื่องจากเขาไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อในสิ่งที่พระเจ้าบอกโอเคเขาต้องถูกพิพากษาดูต่อไปข้อสิบห้า ในที่สุดพระคัมภีร์พูดอย่างนี้จงวางแผนร่วมกันแต่ก็จะล้มเหลวจงหารือกันแต่จะยืนหยัดอยู่ไม่ได้เพราะพระเจ้าสถิตอยู่กับพวกเราโอเคก็คือพูดง่ายๆคือมนุษย์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ชนชาติที่เป็นศัตรูหรือใครก็ตามเนี่ย คุณปรึกษาหารือไปเลย แต่คุณจะไม่มีทางที่จะสู้ได้เพราะว่าคำว่าพระเจ้าสถิตกับเราซึ่งแปลว่าอิมมานูเอลเนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่าพระคำของพระเจ้าจะเป็นจริงไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถต่อสู้กับพระเจ้าได้เมื่อพระเจ้าพูดแล้วมันจะต้องเกิดขึ้นให้ผมได้ยินพูดว่า ดังนั้นจากอิสยาห์บทที่แปดพี่น้องเห็นยังตอนเนี้ยเราเห็นภาพของอิมมานูเอลสามอย่างโอเคอันแรกก็คืออิมมานูเอลเป็นหมายถึงพระเจ้าสถิตอยู่กับเราซึ่งหมายถึงพงมาจัดการกับศัตรูศัตรูของประชากรของพระเจ้าต้องถูกจัดการซึ่งสิ่งนี้เป็นจริงตั้งแต่ปฐมกาลพี่น้องจำได้ป่ะเมื่อพระเจ้าบอกว่าพงพันธุ์ของหญิงเนี่ยจะมาทำให้หัวของงูแหลกก็คือมาจัดการกับศัตรูของประชากรปัจจุศัตรูของมนุษย์ก็คือมารพี่น้องเห็นยังในมัทธิวพี่น้องจะเห็นว่าในบอกบอกว่าในที่สุดแล้วเนี่ย พระเยซูซึ่งเป็นอิมมานูเอลนะจะมาช่วยให้รอดจากความผิดบาปครับก็คือพงมาจัดการกับบาปถูกต้องครับลานที่สอง ต้องเชื่อครับ ใครก็ตามที่ไม่ได้เชื่อในอิมมานูเอลนั้นก็จะถูกพิพากษานี่เป็นเหมือนกันเมื่อพระเยซูมาเกิดถามว่าพระองค์มาเกิดเพื่อช่วยใครรอดทุกคน แต่พี่น้องเห็นยังแต่ใครได้รับการช่วยรอดคนที่เชื่อครับ ส่วนถ้าคนไม่เชื่อคนนั้นก็จะต้องถูกพิพากษาด้วยความบาปของตัวเองพี่น้องเห็นยัง แล้วข้อที่สามครับพระเจ้าสถิตอยู่กับเราหมายถึง พระเจ้าโอเค มาและทำให้คำพูดของพระองค์สำเร็จถูกต้องครับโอเคแล้วเมื่อถึงสมัยเราพระเจ้ามาสถิตอยู่กับเรานั้นไม่ใช่แค่หมายถึงคำพูดต้องสำเร็จแต่หมายถึงพระเจ้าพระเจ้าเองซึ่งเป็นพระวาทะลงมาอยู่ด้วยกับเรา ให้ผมได้ยินและพูดว่านั้นนั้นจำไว้ว่าทุกครั้งที่พูดคำว่าอิมมานูเอลนั้น มันจะมีกลิ่นอายของสงครามเสมอและอิมมานูเอลนั้นเป็นสิ่งที่สื่อว่าเมื่อพระเจ้าลงมาอยู่ด้วย ประชากรของพระเจ้าได้รับการช่วยกู้ส่วนคนที่ไม่เชื่อจะต้องถูกพิพากษาจงเข้าใจความจริงข้อนี้แล้วก็ใครก็ตามที่ <coughs> ยังไม่เชื่อในพระองค์จงตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคริสต์ให้พระเยซูรับการพิพากษาที่คุณ ต้องถูกออกไปให้พระเยซูเป็นคนรับไปเพื่อการพิพากษานั้นจะไม่ถึงคุณแต่ถ้าคุณไม่รับเมื่อพระองค์เสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งคุณจะต้องถูกพิพากษา ความผิดบาปของคนเองอย่าหาทำจะเป็นอย่างนั้นฉวยโอกาสคริสต์มาสปีนี้กลายเป็นประชากรของพระเจ้าและรับสิ่งดีและรู้ว่าพระเจ้าลงมาอยู่กับเรานั้นคือสิ่งที่ดีต่างๆที่มาถึงประชากรของพระองค์ให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าอาเมนเอาละ พี่น้องที่รักครับให้เราดูมุมซ้ายล่างเขียนว่า Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งแต่ตามตัวรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็คือรักประเทศไทยสามหมายถึงภายในสามปี ถึงปีสองพันยี่สิบแปดโอเคเราตั้งใจจะแสดงความรักต่อประเทศไทยด้วยตัวเลขหนึ่ง สามตัวหนึ่งแรก ก็คือมีผู้เชื่อหนึ่งล้านคนฟังครับไม่ได้หมายถึงคนที่นับถือศาสนาคริสต์แต่หมายถึงคนที่เชื่อข่าวประเสริฐแท้ข่าวประเสริฐแท้คืออะไรข่าวประเสริฐแท้คือพระเจ้าลงมาเกิดเป็นมนุษย์ โอเคเพื่อช่วยมนุษย์ทุกคนช่วยคนบาปให้รอดโดยการตายถูกฝังเป็นขึ้น ใครก็ตามที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ไม่ว่าจะบาปมากขนาดไหนบาปได้รับการยกทั้งหมดคุณมีชีวิตนิรันดร์ ฉะนั้นจงถ้าคุณเชื่อในพระเจ้าเนี่ยคุณเป็นหนึ่งในห้าหกแสนคนนี้โอเคหนึ่งที่สองก็คือการมีศิษยาภิบาลอาจารย์ผู้รับใช้หนึ่งหมื่นคนหนึ่งที่สามคือมีคริสตจักรหนึ่งหมื่นแห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลอาจารย์หนึ่งคนดูแลดูแลหนึ่งคริสตจักรโอเคมีสมาชิกประมาณหนึ่งร้อยเราจะจบลงด้วยการมีผู้เชื่อหนึ่งล้านคนซึ่งผมบอกเราถ้าในที่สุดเราจะกลับใจใหม่ถ้าเราจะครอบครองด้วยคริสต์มาสถ้าเราจะเข้าใจเรื่องอิมมานูเอลอย่างถูกต้อง แล้วก็ตัดสินใจที่จะอยู่ฝั่งพระเจ้าและเชื่อในพระองค์เสมอโอเคแล้วรู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเรา รวมทั้งพระวาทะของพระเจ้าเนี่ยลงมาอยู่ในเราปัจจุบันนี้ไม่ใช่แค่อิมมานูเอลแต่เป็นเบอร์โทนูเอลคือพระเจ้าทรงอยู่ในเราถ้าเราจะทำแบบนี้เราจะเกิดผลเราทวีคูณครับพี่น้องที่รักครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe โอเคไม่ว่าจะเป็นช่อง Facebook YouTube แล้วก็อย่าลืมไปดูในเมนแรกพี่น้องจะเข้าใจว่าโอเค ธรรมบัญญัติซึ่งเป็นของดีจากพระเจ้านั้น มารได้บิดเบือนแล้วก็ทำให้ผู้เชื่อแล้วกลับไปที่ธรรมบัญญัติซึ่งเท่ากับเป็นการล่วงประเวณีและเล่นชู้พี่น้องไปอ่านไปฟังให้เข้าใจแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กระจายให้พี่น้องคริสตจักรกระจายผู้นำดูเพื่อในที่สุดแล้วเราจะออกมาจากอุบาย ล่อลวงของซาตานโอเคเพื่อเราจะดำเนินชีวิตอยู่ในข่าวประเสริฐแท้ให้ผมบอกนะข่าวประเสริฐ อื่นนั้นมันไม่ใช่อะไรเลยครับมันคือการข่าวประเสริฐบวกกับธรรมบัญญัติคือการสอนที่บอกว่าเมื่อเชื่อพระเจ้าแล้วโอเคถึงแม้เราจะไม่ได้รอดโดยธรรมบัญญัติแต่พระเจ้าต้องการให้เราทำตามธรรมบัญญัตินั่นแหละครับคือข่าวประเสริฐอื่นนั่นเป็นสิ่งที่เปาโล ต่อสู้และนั่นเป็นเนี่ยข่าวประเสริฐที่เปาโลพยายามต่อสู้คือผู้เชื่อต้องไม่กลับไปที่ธรรมบัญญัติการกลับไปที่ธรรมบัญญัติเป็นอุบายของศัตรูเป็นการล่วงประเวณีและเล่นชู้พี่น้องไปดูเอาล่ะครับพี่น้องที่รักครับให้เรามาดูหนึ่งทางขวาครับขอบันหนึ่ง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 พี่น้องที่รักครับถ้าคุณได้รับพรสอนขอบาทหนึ่งโอเคถ้าคุณได้รับพรจากสิ่งที่ผมสอนผมหนุนใจคุณที่จะสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าพร้อมเพย์แล้วก็โอนมาบาทหนึ่ง บางคนบอกไม่โอนได้ไหมได้ครับโอเคแต่ว่าผมอยากให้คุณอย่างน้อยเนี่ยก็คือ อธิษฐานเผื่อผมสักหนึ่งนาทีแล้วก็ช่วยกันแชร์สิ่งที่ดีแล้วก็หกโมงสี่สิบห้าเนี่ยทุกอย่างจะพร้อมไม่ว่าจะเป็น คำสอนที่ถูกต้องตามพระคัมภีร์แบบนี้หรือแม้กระทั่ง เพลงนมัสการโอเคเพลงนมัสการซึ่งจริงๆแล้วก็คืออ่าวันนี้นะเป็นเรื่องของการที่ทรงมาบังเกิดเพื่อไม่ให้ข้าอดตายเพราะอะไรพระเยซูมาบังเกิดที่เบธเลเฮมแปลว่าบ้านขนมปังพงเป็นอาหารแห่งชีวิตถูกต้องครับโอเคมนุษย์ต้องต้องบำรุงชีวิตด้วยพระวจนะและพระเยซูเนี่ยคือพระคำที่บังเกิดฉะนั้นความหมายที่แท้จริงของการที่พระเยซูคริสต์มาบังเกิดก็คืออาหารแห่งชีวิตมาบังเกิดเพื่อในที่สุดผู้ที่เชื่อในพระองค์จะไม่อดตายแต่จะมีชีวิตนิรันดร์ ให้เราไปฟังไปนมัสการแล้วช่วยกันกระจายครับโอเคให้พี่น้องช่วยกันแบ่งปัน <coughs> กระจายสิ่งที่ผมสอนเนี่ยไปที่ช่องไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ ไลน์ ช่วยกันกระจายความเข้าใจที่ถูกต้องโดยเฉพาะถ้าสิ่งนี้พี่น้องไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าอิมมานูเอลคืออันเนี้ยแล้วพี่น้องเริ่มเห็นความเข้าใจและได้รับพระพรช่วยกันกระจายอย่าลืมถ้าได้รับพรสอนขอบาทหนึ่งอย่าลืมช่วยกันเป็นเพื่อนร่วมงานกับผมแล้วก็ช่วยกันอธิษฐานเผื่อช่องให้ช่องเข้าใจพระคัมภีร์ของเรานะ เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อนะกลายเป็นช่องที่เป็นพระพรแล้วก็ ช่วยกันอย่างเช่นตอนนี้ผมต้องการคนที่มีความรู้เกี่ยวเรื่องบ้านน็อกดาวน์โอเคดีหรือไม่ดียังไงหรือว่าคนคนไหนขายรวมทั้งพันธุ์พืชพันธุ์พืชอะไรที่เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์ต่างๆให้พี่น้องบอกผมแล้วก็ถ้าใครมีความจำเป็นอะไรก็ให้เราช่วยกันอธิษฐานโอเคแล้วก็พี่น้องที่รักครับอย่าลืมให้เราช่วยกันเราเป็นพี่น้องกันช่วยกันที่จะทำให้ประเทศไทย มาถึงพระเจ้าในรุ่นของเรา จงมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาทุกวันประกาศติดตามผลสร้างสาวกจำไว้นั่นคือพระมหาบัญชาไม่ใช่ความคิดเห็นนั่นคือคำสั่งคริสเตียนต้องเชื่อฟังพระองค์แล้วก็ โอเคให้เราให้เราตัดสินใจจะทำสิ่งนี้ ตัดสินใจที่จะทำให้ประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในรุ่นของเราแล้วก็ฟังนะครับช่องของเราใน YouTube นั้นมีตั้งแต่แผนภาพเพื่อการประกาศ เป็นคอร์สเรียนพี่น้องไปกดในคอร์สเรียนรวมทั้ง คำถามสามข้อที่คนที่ไม่เชื่อถามบ่อยเช่นพระเจ้ามีจริงไหมพระคัมภีร์เป็นหนังสือของพระเจ้าจริงไหมพระเยซูเป็นพระเจ้าจริงไหมรวมทั้งบทเรียนสิบบท ซึ่งได้รับการยืนยันโอเคผมบอกเลยว่าพี่น้องไปดูโดยเพราะใครที่ไม่เคยเรียนใครที่ไม่แน่ใจในความรอดไม่แน่ใจว่าวันนี้ตายไปนะ คุณจะได้ไปสวรรค์เออต้องฟังนะครับถ้าใครไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนบอกผมเม้นแล้วเดี๋ยวผมจะบอกแต่ว่าทุกคนควรจะผ่านบทเรียนเรื่อง อ่าเรื่องบทเรียนแห่งการติดตามผลและจริงๆทุกปีเนี่ยพี่น้องควรจะทบทวนแล้วก็ช่วยกันกระจายสิ่งนี้ พาคนมาแล้วก็ค่อยๆสอนค่อยๆจำเริญขึ้นในทางของพระเจ้าเป็นเพื่อนร่วมงานกันทำให้ประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในรุ่นของเราให้ผมได้เราพูดว่าเอาล่ะตอนนี้ให้เรามารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมากครับ พี่น้องที่รักครับ เมื่อเราบัพติศมาเนี่ยเป็นเหตุการณ์ครั้งเดียวที่เราทำได้ก็คือเรา จุ่มเข้าไปในความตายโอเคตายจากชีวิตเดิมชีวิตที่เคยเป็นลูกของมารชีวิตที่มีบาปมีเคราะห์กรรมเวรกรรมเราตายไปแล้วร่วมกับพระเยซูคริสต์ถูกฝังและฟื้นขึ้นมาร่วมกันกับพระเยซูคริสต์ <coughs> กลายเป็นลูกของพระเจ้ากลายเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์เป็นหนึ่งในวิญญาณเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ให้ผมได้ยินเราพูดว่าเราทำสิ่งนี้เพื่อจะระลึกถึงสิ่งนี้พระเยซูบอกให้ทำ ฉะนั้นคริสเตียนควรทำทุกวันครับไม่ใช่แค่อาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละครั้งทำที่บ้านของตัวเองก็ได้ทำกับครอบครัว สิ่งไหนจริงๆผมอนุญาตให้พี่น้องใช้เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อพี่น้องสามารถที่จะดูพร้อมกันกับเด็กและหยุดเป็นช่วงๆครับและอธิบายและอธิษฐานด้วยกันทำทุกวันผมบอกลองทำสักสิบวันครอบครัวของคุณเนี่ยจะดีขึ้นความสัมพันธ์จะดีขึ้นโอเคเพราะนั้นถ้าคุณมีเวลาน้อยคุณสามารถจะใช้สิ่งนี้ในการเฝ้าเดี่ยวเลย แต่ว่าหยุดเป็นช่วงๆแล้วก็เขียนเวลาที่ฟังสิ่งที่ผมสอนให้เหมือนฟังเทศอาเมนหรืออะไรเขียนลงไปครับถ้าคุณยิ่งทำสิ่งนั้นสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ คนอ่าเมื่อคุณยิ่งกดไลค์กดแชร์ตอบสนองมากขึ้นเนี่ย อ่า Facebook ผมหมายถึงอัลกอริทึมโอเครวมทั้งใน YouTube เนี่ยมันจะเปิดการมองเห็นคนก็จะเห็นมากขึ้นใช่ครับยิ่งคุณตอบสนองมากๆคนก็จะยิ่งมองเห็นมากขึ้นเพราะให้ให้ผมท้าทายเรา หกโมงสี่สิบห้า เนี่ยก็เข้ามาดักฟังพระคำเหมือนติดซีรีส์แล้วเข้าฟังแล้วก็ ปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นมาเขากดไลค์กดแชร์กดความคิดเห็นเขามีคำถามอะไรพี่น้องช่วยกันตอบโอเคแล้วก็ช่วยกันกระจายไป ในที่สุดถ้าเราทำแบบนี้ ข่าวสารของพระเจ้าการเรียนรู้พระเพียงถูกต้องจะเกิดขึ้น แล้วคนก็จะแข็งแรงขึ้นในทางของพระเจ้าฉะนั้นช่วยกันมาเป็นเพื่อนร่วมงานกันร่วมมือกันเอาละผมอวยพรเราเนื่องจากปี สองศูนย์สองห้า ห้า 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 ยี่ห้า ห้าเป็นเลขของพระคุณคุณเห็นพระคุณสองเท่าคุณได้ยินเสียงหัวเราะสองเท่าแล้วผมเป่าประกาศว่ามีหมายสำคัญการอัศจรรย์และการปลดหนี้เอาไหลเราพูดพร้อมกันว่าชื่อของฉันขึ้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 นพูดชาโลมฉะนั้นอย่าลืมอิมมานูเอลพระเจ้าทรงอยู่กับคุณศัตรูของคุณถูกจัดการโอเคคุณได้รับพระพรจากพระเจ้าจงดำเนินในความเชื่อให้ผมได้จะพูดว่าอาเมนฮาเลลูยา